สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับหัวข้อทหารไทยใหญ่ซ้อมสวนสนามวันชาติ กองทัพไทยใหญ่ RCSS SSA เตรียมจัดแสดงการสวนสนามในงานวันชาติไทยใหญ่ประจำปี 2568 ณ สวนสันติภาพ ปางงำเหยียน นาทะเล เวียงเมืองปั่น รัฐฉานใต้ โดยปกติของทุกปี ซึ่งตรงกับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับผม จะจัดตรงกับวันที่ 7 ของกุมภาพันธ์ของทุกปี นี้เป็นการเตรียมงานก่อนนะครับผม เป็นการซ้อมของเหล่าทหารไทยใหญ่นะครับผม เป็นรูปภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นการเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมเพื่อที่จะแสดงในงานวันชาติวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับผม ที่จะถึงในอีก 2 วัน 3 วันข้างหน้านี้นะครับผม จึงได้นำภาพมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ